สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ท่านไหนยังไม่ได้ทำงานหรือว่าเป็นวันหยุดก็มาทักทายกันนะครับ ก็มาทักทายกันก่อนนะครับ ก็ลองมาทักทายกันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับ มีใครถูกรางวัลกันบ้างนะครับ มีใครโชคดีบ้างนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับพอดี2ตัวล่างก็ออกอะไรนะครับ00นะครับ ออก00นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ลองมาดูครับเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตร10ล่าง สูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ได้มาก็จะมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ เพื่อจะได้มีแนวทางอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ลองมาดูครับว่าสูตรนี้เริ่มเข้ามาตั้งแต่ ผล2ตัวล่างบานออกอยู่ที่28นะครับ ตามสูตรก็ได้แค่2ตัวนะครับ สูตรนี้ได้2ตัวนะครับ มา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตร10ล่างนะครับ ผมวางไว้เป็นสูตร10ล่างนะครับ ก็งวดที่แรกนี้ก็จะได้1กับ2นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่28นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็เลข2ก็จะมาติดอยู่ที่หลัก10นะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดแรกนะครับ ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ ได้มาก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้นะครับ ก็ลองมาดูครับ งวดที่2นะครับ งวดที่2ก็ได้8กับ9นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่94นะครับ ก็เลข9ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่2นะครับท่านผู้ชม ผ่านเป็นงวดที่2นะครับ ก็เข้าอยู่ที่หลัก10ก็คือเลข9นะครับ งวดแรกที่1 2แล้วก็3 4แล้วก็5นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้2กับ3ครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่37นะครับ ก็เลข3ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เข้าอยู่ที่เลข3นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่3นะครับ ผ่านเป็นงวดที่3นะครับ ถัดมานะครับถัดมาก็เป็นงวดที่4นะครับ ก็ได้5กับ6นะครับผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่59นะครับ สูตรนี้ได้แค่2ตัวนะครับมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ผลลัพธ์2ตัวออก59ใช่ไหมครับงวดนี้ก็ เลข5ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับ ก็ถือว่า เข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ เลข5นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่4นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผ่านเป็นงวดที่4นะครับ ถัดมานะครับถัดมา นะครับเป็นงวดที่5นะครับงวดที่5นะครับถัดมานะครับ เป็นงวดที่5นะครับ ก็สูตรนี้ก็จะได้9กับ0นะครับเป็นงวดที่5นะครับ9กับ0ผลลัพธ์2ตัวงวดนี้ออกเบิ้ลนะครับ0 0นะครับ ก็ถือว่าเลข0ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับ งวดนี้เลข0มา2ตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหลัก10นะครับตามสูตรเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่5นะครับท่านผู้ชม ถือว่าผ่านเป็นงวดที่5นะครับ แล้วงวดที่6ล่ะครับงวดที่6จะได้ตัวไหนกันนะครับงวดที่6นี้นะครับจะได้ตัวไหนกันนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ เข้าอยู่ที่หลัก10เลยนะครับก็5งวดนะครับเดินหน้าเข้ามา5งวดนะครับ แล้วงวดที่6นี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ งวดที่6นี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนก็จะมี ทุกคลิปนะครับคำเตือนนะครับ ก็ เพื่อปรารถนาดีนะครับจากช่องไทยพารวยนะครับ ดูครับคำเตือนเนื้อหาวิดีโอ นี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ คำเตือนก็มีทุกคลิปนะครับ ก็ตามกฎตาม ของ YouTube เขานะครับ ก็เป็นการอันนี้นะครับ เตือนกันนะครับ ก่อนจะนำตัวเลขไปใช้ก็ให้พิจารณาให้รอบด้านนะครับก่อนจะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ก็ พิจารณา ก่อนนะครับกันก่อนนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ก็ลองมาดูครับสูตรนี้จะได้ตัวไหนได้เด่นตัวไหนกันนะครับเป็นงวดที่6นะครับ สูตรนี้ก็จะเป็น10ล่างนะครับ10ล่างนะครับ เข้ามาก็5งวดรวดนะครับแล้วงวดที่6นี้จะได้ตัวไหนกัน ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้มาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่ง3ตัวหน้านะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับผมจะ ทำเป็นตัวอย่าง งวดแรกให้ดูนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ชม ใช้ตำแหน่งนี้ครับ เห็นไหมครับ053นะครับใช้ตำแหน่งนี้นะครับ053ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ053นะครับ053ก็ หน้านะครับหน้าคอ1นะครับ ถือว่าหน้าคอ1นะครับ ก็0บวกกัน3ครั้งก็ได้0นะครับแล้วก็บวก9คงที่ก็จะได้9นะครับงวดนี้ได้9เพิ่มไปแต้มหนึ่งก็90นะครับ ผล2ตัว ก็ออกอะไรนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ออกอยู่ที่00ใช่ไหมครับนะครับ00ก็ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้เห็นไหมครับ ใช่ไหมครับโอ้ผมดูอีกทีนะ90นะครับได้90นะครับเห็นไหม90พอดีผลก็ออกอยู่ที่00นะครับแล้วงวดที่6จะได้ตัวไหนกันนะครับผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือ นี้นะครับ648นะครับ648นะครับ6 4แล้วก็8นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะคิดคำนวณให้นะครับ ครับ หลักร้อยบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็จะมาบวก9คงที่ทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ เรามาดูครับจะได้เด่นตัวไหนกันครับมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวไหนกัน อันนี้ก็จะมาเข้าเลข5นะครับออก59อันนี้ก็เข้าเลข0นะครับก็นี้ครับ วันนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ3 6 18นะครับก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข8นะครับ8บวก9คงที่นะครับ8บวก9คงที่ก็จะได้17ก็ใช้เลข7มา เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับก็คือได้เลข7นะครับ7เดินหน้าไปแต้มก็ได้8นะครับงวดนี้ ได้7กับ8นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ7กับ8นะครับ7แล้วก็8นะครับ ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ7กับ8นี้นะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ เป็นหลัก10ให้นะครับ จะมาตัวไหนกันจะมาเลข7หรือว่าจะมาเลข8นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและ สมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านไหนแชร์ออกไปก็ ผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์ออกไปจะได้เห็น กันเยอะๆนะครับ จะได้ มีคนเข้ามา ชมกันเยอะๆนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านไหนกดติดตามผมก็ขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งนะครับ เรามาดูครับลุ้นกันครับเป็นแนวทางให้นะครับ10ล่างนะครับเข้ามาทั้งหมดทั้งมวลก็5งวดรวดนะครับ10ล่างนะครับ แล้วงวดที่6นี้จะ เดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก็ได้แค่7กับ8นะครับว่า จะมาตัวไหนกันเป็นหลัก10นะครับ เป็นงวดที่6นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ